ล่าสุดตอนนี้นะคะ กรมควบคุมโรคค่ะเขาออกมาแจ้งเตือนแล้วนะคะสำหรับกลุ่มเยาวชนนะคะ กลุ่มคนวัยทำงานนะคะ ที่นิยมบุหรี่ไฟฟ้า ตอนนี้คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าบุหรี่ไฟฟ้านี่เป็นสาเหตุทำให้เราเนี่ยเกิดโรคซึมเศร้าได้นะคะ ถึง สองจุดสามเก้า เท่าเลยค่ะ ทางด้านของรักษาราชการแทนอธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะ ก็ได้กล่าวค่ะว่าบุหรี่ไฟฟ้าเป็นสินค้าที่ทำลายสุขภาพค่ะ มีสารพิษ หากเสพติดก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายหลายส่วน ทั้งระบบทางเดินหายใจ ปอด ระบบหัวใจ หลอดเลือด รวมถึงประสาทและสมอง นอกจากนี้ค่ะยังมีผลการศึกษานะคะ เกี่ยวกับผลกระทบจากการใช้บุหรี่ไฟฟ้าที่มีผลต่อจิตใจ โดยพบว่าบุหรี่ไฟฟ้ามีโอกาสได้รับการวิจัยนะคะว่าเป็นโรคซึมเศร้ามากถึง สองจุดหนึ่งศูนย์ เท่า และการสูบบุหรี่ไฟฟ้าที่บ่อยครั้งยังมีโอกาสที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคซึมเศร้าทุงสูงทุง
สูงถึงค่ะ
สูงถึง สองจุดสามเก้า เท่า จะมีภาวะวิตกกังวลหงุดหงิดง่าย รวมถึงปัญหาสุขภาพจิตที่อยู่ในระดับรุนแรงยิ่งขึ้นค่ะ
นอกจากนี้นะคะกรมควบคุมโรคห่วงใยพี่น้องประชาชนนะคะที่คิดจะเริ่มสูบบุหรี่ไฟฟ้าต้องบอกเลยนะคะว่าในปัจจุบันเนี่ยหลายครั้งที่เราคุยกับนักวิชาการหรือว่าคุณหมอคือเขาเรียกว่าสถิติอายุของคนที่เริ่มสูบบุหรี่ไฟฟ้า
อืม น้อยลงเรื่อยๆอืม
น้อยลงเรื่อยๆนะคะแล้วก็เป็นเด็กนักเรียนเป็นเยาวชนเพิ่มสูงขึ้นนะคะรวมถึงผู้ที่สูบในปัจจุบันค่ะอยากให้เลิกสูบบุหรี่ไฟฟ้าเพื่อเป็นการป้องกันการเกิดปัญหาทางสุขภาพทั้งต่อตัวผู้สูบเองและคนใกล้ชิดทั้งนี้นะคะสสามารถที่จะรับบริการในการช่วยเลิกการใช้ผลิตภัณฑ์จากยาสูบได้สองช่องทางด้วยกันช่องทางที่หนึ่งค่ะใครอยากเลิกนะคะติดต่อไปได้เลยที่สถานพยาบาลในสังกัดของกระทรวงสาธารณสุขที่อยู่ใกล้บ้านช่องทางที่สองนะคะสามารถที่จะขอรับคำปรึกษาที่ศูนย์บริการเลิกบุหรี่ทางโทรศัพท์แห่งชาติหมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหกศูนย์ศูนย์โทรไปเนี่ยฟรีด้วยนะคะ
ค่ะ
หากมีข้อมูลสงสัยสามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่กองงานคณะกรรมการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบกรมควบคุมโรคหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ สอง ห้า เก้า ศูนย์ สาม แปด ห้า ศูนย์ค่ะ
คน